สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวติดตามสถานการณ์การสู้รบล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาเข้าสู่วันที่ 11 นะครับวันนี้มีการเปิดฉากพื้นที่แนวรบใหม่นั่นก็คือปอยเปตของประเทศกัมพูชานะครับ F16 ถ้านับได้เนี่ยบิน 2 รอบนะครับแต่ถ้าปฏิบัติการที่มีการรายงานในวันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 3 รอบนะครับทั้งในพื้นที่ปอยเปตแล้วก็พื้นที่จังหวัดอื่นของประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบทุกซอกทุกมุมของผลงานการปฏิบัติการล่าสุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในเวลา 16:30 น.เกิดสถานการณ์ไม่สู้ดีขึ้นอีกแล้วครับเนื่องจากมีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นที่แนวชายแดนจังหวัดตราดจุดยุทธศาสตร์บ้านสามหลังหลังจากเมื่อวานนี้กองทัพเรือโดยนาวิกโยธินออกมาระบุนะครับว่าสามารถจัดการเขมรให้สิ้นสภาพไปได้แล้วแล้วเสียงปืนเนี่ยมันกลับมาเกิดขึ้นในพื้นที่ได้อย่างไรก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะได้ไปติดตามกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าการปฏิบัติงานเนิน 350 ที่ปราสาทตาควายกันหน่อยนะครับแถลงโดยกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันชัดเจนนะครับว่ายังไม่สามารถนำร่างของทหารทั้งสองนายที่เสียชีวิตบนเนิน 350 ออกมาจากพื้นที่ได้นะครับตลอดทั้งวันยังปะทะกันอย่างต่อเนื่องโดยฝ่ายของไทยได้ ระดมยิงอย่างหนักไปที่กำลังพลฝ่ายกัมพูชาที่พยายามจะขนเข้ามาเติมอีกกว่า 160 คนไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้นะครับในส่วนกำลังพลที่ประจำการเดิมก็มีความอ่อนล้าขาดน้ำแล้วก็มีรายงานนะครับว่าอาจจะต้านทานไม่ไหวขอให้หน่วยเหนือยิงสนับสนุนในทันทีและก็บางจุดได้สั่งให้กำลังพลถอนตัวไปด้านล่างทำให้การต่อต้านฝ่ายของไทยในบางห้วงเวลาเนี่ยเบาลงไปอย่างชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือเนิน 350 กำลังรบกันอยู่ยังไม่จบเลยนะครับ อีกหนึ่งฐานปฏิบัติการที่น่าสนใจก็คือไปโผล่ที่ปฏิบัติการของกองกำลังสุรนารีอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับได้ปิดล้อมตรวจค้นบริเวณตลาดเมืองใหม่ช่องสงามมีคอนโดสินค้าอยู่ที่ตำบลไพรพัฒนานะครับปรากฏว่าไปเจอเงินสดกว่า 11,31,150 บาทแล้วก็ทองคำรูปพรรณอีก 33 รายการนะครับโดยเจ้าของเนี่ยอ้างว่าได้มาจากการขายสินค้าแต่เจ้าหน้าที่ต้องทำการยึดอายัดเอาไว้ตรวจสอบก่อนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็ขบวนการหลอกลวงจากฝั่งช่องสงำทางฝั่งเขมรเพื่อที่จะโอนย้ายทรัพย์สินเนี่ยกลับมายังฝ่ายไทยหรือไม่นะครับนี่เป็นภาพรวมนะครับของพื้นที่ปฏิบัติการโดยกองทัพภาคที่ 2นอกจากนั้นมีรายงานครับว่า 15:30 น. Army Military Force ได้แจ้งนะครับว่าเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทยได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอีกหนึ่งจุดอันนี้ไม่ใช่ที่ปอยเปตนะเดี๋ยวปอยเปตเราจัดหนักกันอันนี้จะเป็นจุดที่ฐานปฏิบัติการทางการทหารและก็คลังอาวุธ ลึกเข้าไปถึงอำเภอศรีโสพลจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชานะครับไม่ว่าจะลึกไม่ว่าจะไปหลบไม่ว่าจะไปซ่อนอยู่ที่ไหนกองทัพไทยจะตามหาให้เจอแล้วก็ทำลายล้างกวาดล้างให้สิ้นสภาพนะครับซึ่งการกวาดล้างฐานที่มั่นของทหารเขมรรวมไปถึงตึกของพวกสแกมเมอร์กองทัพไทยออกมาเปิดเผยครับว่าตอนนี้ทำลายไปได้แล้วกว่า6แห่งนะครับแล้ว2ใน 6ถูกระบุจากทางการสหรัฐคว่ำบาตรทางการเงินแล้วก็ยึดทรัพย์เจ้าของไปก่อนหน้านี้จากการพัวพันกับธุรกรรมสแกมเมอร์ที่เคยหลอกลวงชาวอเมริกันมาอย่างยาวนาน เป็นจำนวนเงินหลายแสนล้านบาทครับคุณผู้ชมครับนี่ คือเราต้องพูดแบบนี้ไปหาสหรัฐไปหาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เยอะๆว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าที่คุณขึ้นแบล็คลิสต์นะคว่ำบาตรทางการเงินพวกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยวันนี้ไทยช่วยไปตามถล่มให้แล้วนะครับหลังจากพบว่าพวกสแกมเมอร์เนี่ยจับมือกับกองทัพรัฐบาลเขมรเดี๋ยวดูจีนครับเดี๋ยวมีข้อมูลจากจีนด้วยเขาบอกหมดแล้วครับว่ารัฐบาลกัมพูชามีส่วนพัวพันกับผลประโยชน์กับแก๊งสแกมเมอร์ชัดเจนพูดง่ายๆพวกนี้มันพวกเดียวกันทั้งหมดครับ ทีนี้มาต่อกันที่ปฏิบัติการที่ปอยเปตกันบ้างโอ้โหและแล้ววันนี้ก็มาถึงคือผมอยากจะ อธิบายความคุณผู้ชมแบบนี้ก่อน เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปจำได้ไหมครับ เขมรมันถล่มยิงบ้านหนองจานหนองย่าแก้ว บ้านคลองแผงเนี่ยอย่างหนักเลยนะครับด้วย BM 21 แล้วก็ RM 70 จรวดนะครับยิงเข้ามาเป็นร้อยๆลูกถล่มพื้นที่ทางการเกษตรพื้นที่พลเรือนของประเทศไทยพอเช้าวันนี้กองทัพอากาศเลยไม่รอช้าเลยครับ จัดให้เลยแม้จะอยู่ออกไปทางอรัญญประเทศนะครับแต่พบว่าพวกมันเนี่ยเอาพวก BM 21 เอากระสุนเอากำลังพลไปซ่อนเอาไว้ที่ปอยเปตก็เลยทิ้งไข่ไป2มื้อครับนี่มื้อแรกเกิดขึ้นสักประมาณช่วงสายๆถูกระบุว่าเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารของกัมพูชาเขตที่5นะครับนี่ ดูนะฮะทีมงานก็เปิดเสียงคอคลอไปก็ได้คนเขมรเนี่ยตกใจกันใหญ่เลยนะครับว่าโอ้โหนี่จะมาถล่มพื้นที่บ่อนคาสิโนหรือว่าสแกมเมอร์แบบนั้นหรือไม่ นะ เราไม่ได้ถล่มคาสิโนหรือว่าถล่มอะไรทั้งนั้นนะครับเราถล่มคลังแสงของเขมร ผมอยากให้คุณผู้ชมดูการแถลงข่าวของพันอากาศโทจักกฤษธรรมวิชัยครับท่านเป็นโฆษกกองทัพอากาศหลังจากที่โอ้โห F16 ถล่ม2รอบนะวันนี้2มื้อตุ้มตุ้มเละเทะไปหมดครับคุณผู้ชม ท่านอธิบายเห็นคุณผู้ชมดูภาพถ่ายทางอากาศที่อยู่ด้านหลัง ทหารเรือเนี่ยไอ้ทหารอากาศเนี่ยบอกว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีนะ ไอ้กลุ่มควันที่มันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอันนั้นคือไข่นะครับเวลาหย่อนทีเนี่ยก็ไม่ได้กินไข่แค่ลูกเดียวนะครับจัดให้แบบเบิ้ลบ้างจัดให้แบบ 3-4 ลูกบ้างคุณผู้ชมดูนะไข่เนี่ยมันระเบิดเนี่ยหลายจุดเป็นจุดใหญ่ๆแล้วคุณผู้ชมสังเกตนะครับระหว่างไข่เนี่ยมันจะมีไอ้จุดเล็กๆเป็นแสงอยู่นั่นแหละครับคลังแสง ก็คือเหมือนเราทิ้งไข่ลงไปตุ้ม ไอ้ BM 21ที่อยู่ในคลังแสง จรวดปืนใหญ่ระเบิดของเขมรที่อยู่ในคลังแสงมันก็เลยระเบิดใส่พวกทหารเขมรเนี่ยนะครับคาฐานปฏิบัติการทางทหารอย่างแม่นยำ <coughs> ลองไปดูครับ
เป้าหมายทางพลเรือนก่อนที่จะมีการโจมตีเนี่ยทางกองทัพไทยเองได้ผมใช้คำว่าดำเนินการด้านการข่าวนะครับผ่านขีดความสามารถที่เรามีในการที่จะพิสูจน์ทราบชัดเจนว่าเป้าหมายดังกล่าวเป็นเป้าหมายทางทหารและเราสังเกตกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณโดยรอบอาคารสถานที่ก็พบว่ามีการนำรถเข้าไปโหลดนะครับจรวด BM21 ซึ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่าเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายที่มีคุณค่าในการโจมตีและสำคัญกว่านั้นคือเราได้ ผมใช้คำว่าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบก็พบว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีพลเรือนอาศัยอยู่ ส่งผลให้นำไปสู่การตัดสินใจที่จะโจมตีเป้าหมายที่เป็นคลังเก็บ BM21 เมื่อเช้าวันนี้ ก็ขออนุญาตดูภาพนะครับขออนุญาตอธิบายก่อนให้ดูภาพเคลื่อนไหวนะครับก็จะเป็นภาพที่มีการทิ้งระเบิดลงไป แล้วเห็นว่ามีจุดเล็กๆจำนวนมากมายที่เกิดขึ้น จุดนี้คือการระเบิด ซ้อนของ BM21 ที่เราโจมตีไปนะครับขออนุญาตดูภาพเคลื่อนไหวครับ ก็จะเห็นภาพที่มีการปะทุขึ้นของระเบิดในจุดต่างๆก็คือจรวด BM21 ที่ถูกเก็บอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพไทยมุ่งเน้นที่จะโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นครับ
นี่แหละครับทีมงานเปิดภาพตามคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมดูกันเยอะๆเลยทุกมุมกล้องของปอยเปตนะครับถล่มผมถามคุณผู้ชมง่ายๆคุณผู้ชมคิดว่าจุดเนี้ย อันนี้เราดูข่าวกันแบบดูความจริงนะคุณผู้ชมว่ากี่ศพเนี่ย เห็นไหมคือมันนับไม่ได้ เพราะว่าไข่ลงไปตุ้มขนาดนี้แล้ว BM 21 ซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่ร้อยลูกในคลังแสงนะครับมันก็ระเบิดซ้ำ ใส่พวกทหารเขมรที่อยู่ในคลังอาวุธคลังแสงฐานปฏิบัติการ เพราะที่ผ่านมาไทยเนี่ยนับไม่ได้คุณผู้ชมเข้าใจว่ามันจะนับยังไงอะที่บอกว่าไอ้เสียชีวิต500กว่าคนอันนั้นแค่พื้นราบนะครับ กองทัพอากาศยังไม่เคยรายงานตัวเลขเลยซึ่งมันประเมินยาก และเดี๋ยวผมจะบอกว่าทหารเขมรเนี่ยเสียชีวิตกันเป็นหลายพันคนเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือไม่ นอกจากนั้นเรายังไปได้ข้อมูลนะครับจากชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนอำเภออรัญญประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตามตึกสูงของฝั่งปอยเปตเริ่มมีทหารของกัมพูชาพร้อมกับอาวุธเข้ามาประจำการแล้วนะดูเอา ถ้าหากพบแล้วมีหลักฐานว่าตึกไหนมีอาวุธมี BM 21 ซ่อนเอาไว้ตุ้ม ชัดเจนนะครับ เนี่ยตึกสูงทั้งหลายเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยบรรดาพวกแก๊งสแกมเมอร์หัวหมอนะคุณผู้ชมมีออกมาแล้วนะ กลัวโดนไข่เนี่ยคนที่อยู่ตามตึกมันก็กลัวหมดเพราะไม่รู้ว่ามีฐานของทหารเขมรเนี่ยมาใช้หรือเปล่านะ ตอนนี้มีพวกหัวหมอถึงขนาดขึ้นธงชาติของประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งอ่ะ ชักธงชาติขึ้นเลยนะบอกว่าอย่าทิ้งตรงนี้นะเพราะทิ้งตรงนี้เนี่ยเป็นของชาติมหาอำนาจกำลังเอาตัวรอดกันแบบนั้นเลยทีเดียว ว่ากันว่าปอยเปตเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการ โจมตีไปที่กล่องดวงใจหรือจะเรียกว่าไข่ของฮุนเซนก็ตามแต่เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ฮุนเซนร้อนนั่งไม่ติดครับคุณผู้ชมครับรีบออกมาโพสต์ Facebook ทันที บอกนะครับว่ากองกำลังของเราจะยืนหยัดอย่างมั่นคงกระตือรือร้น เราจะปกป้องศักดิ์ศรีด้วยความกล้าหาญเราจะไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามและจะไม่ยอมต่อการบีบบังคับทุกรูปแบบครับ การที่ฮุนเซนใช้คำว่าเราจะ ไม่หวั่นไหวแม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามตีความไม่ได้เลยครับก็คือแลกด้วยชีวิตของทหารเขมร ต่อให้ทหารเขมรจะเสียชีวิตเท่าไหร่ ก็พร้อมแลก อันนี้ถอดรหัสคำพูดที่ชัดเจนเลยนะครับคำว่าต่อให้แลกด้วยอะไรก็ตามอ่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าไม่หวั่นไหวล่าสุดคืออะไรรู้ไหมฮะ มีรายงานด่วนเข้ามานะครับว่ากองทัพกัมพูชาประกาศ สั่งรับสมัครทหารบกเพิ่มอีก 2,964 คน เพื่อจะไปรบที่แนวชายแดนครับก็สอดคล้องกับคำพูดของฮุนเซนบอกว่า เราจะยอมแลกทุกอย่าง ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามส่งทหารไปอีก 3,000 กว่าคนน่าจะเอาแวนด้าน่าจะเอาบักบอย นะไปสมัครเป็นแนวหน้าเพราะว่าออกมายุยงส่งเสริมกันดีเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ แล้วสมัครกันเกือบ 3,000 คนเพิ่มเติมแล้ว 3,000 คนก่อนหน้านี้ไปไหนอ่ะ ก็แสดงว่าต้องมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันเราไปตัดภาพดูที่บึงตะกวนของกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้จริงๆเพราะตอนนี้ทหารเขมรเนี่ยเสียขวัญไปหมดแล้วหลายต่อหลายคนทิ้งทัพหลายต่อหลายคนทนเห็นสภาพความเสียหายไม่ไหว
ចុះខង
ออกมาอัดคลิปแล้วก็โวยวายบอกว่าโอ๊ยไปกันหมดแล้ว
ជជ ទូរស័ព្ទ
ไม่เหลืออะไรแล้วเกิดแต่กับผมนี่แหละเกิดแต่กับกูนี่แหละว่ากันง่ายๆถล่มอะไรขนาดนี้เอาลองไปดูครับ
សម្បត្តិក្នុងនឹងច្រើនណាស់នេះណាជួយធុងហ្គាធុងហ្គាធុងហ្គាអស់ហើយសល់ទេមើលណាអស់ហើយមកជួរហ្នឹងអឺពូនអាធំអើយមិនសល់ទេលីងហ្មង។
นี่นะครับโดนอย่างหนักหน่วงแล้วสุดท้ายเมื่อหลังพิงฝาหมาจนตรอกทางฝั่งกัมพูชาก็เลยใช้ยุทธวิธีทางด้าน I.O. การข่าวนำเสนอข่าวปลอมหาว่าไทยเสียชีวิตเป็น 4,000 5,000 คนนะครับแล้วก็โจมตีว่าไทยใช้สารพิษ ทหารเขมรคนหนึ่งชื่อว่านายกุลยงไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวระดับโลกอย่างรอยเตอร์นะครับ บอกว่าตอนที่มันรบอยู่นั้นมีอาการหายใจติดขัดเหมือนกับกำลังจะขาดอากาศหายใจ อ้างว่าเครื่องบินของไทยกระสุนปืนของไทยมีแก๊สพิษโอ้โหนะเอารอยเตอร์ก็ไปทำนักข่าวแบบนี้คุณผู้ชมผมก็เอาข่าวรอยเตอร์มาอ่านแต่ต้องพูดให้ชัด วันก่อนรัฐมนตรีมหาดไทยเขมรน่ะมันเอาคลิปเครื่องพ่นยุงอ่ะ พ่นยุงเพื่อสุขภาพเพื่อปราบยุงลายอ่ะ ของไทยเนี่ยไปบิดเบือนว่าเป็นการพ่นสารพิษเพื่อหลอกล้างสมองคนเขมรเชื่อนั้นก็ไม่รู้จะว่ายังไงละประสาทกันละคุณผู้ชมแต่สำนักข่าวระดับโลกทหารคนนี้บอกว่าผมหายใจติดขัดนะ เอาดีๆตอนล้มเป็นแพนิคหรือเปล่า มันเป็นอาการแพนิคเลยแบบนั้นนะครับ แล้วก็โอ้โหคือถ้าโดนสารพิษเนี่ยจะรอดเลยครับคุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกัน แต่ว่าโอ้โหรอยเตอร์ก็ไปทำข่าวตีข่าวออกไปแบบนี้ประเทศไทยของเราก็เสียหายเพราะเป็นการกล่าวอ้างมันไม่มีหลักฐานนะ เขมรไม่มีหลักฐานเลยเอาเครื่องพ่นยุงเนี่ยนะ โอ้โหแล้วรอยเตอร์ก็ไปทำข่าวเครื่องพ่นยุงอย่างเงี้ยเหรอครับมัน ประเทศไทยของเราเสียหายนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้เราไปต่อกันที่ปฏิบัติการของนาวิกโยธินจังหวัดตราดเนี่ยมีคุณผู้ชมถามผมมาตอนนี้เยอะมากเลย ว่าตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรผมยืนยันนะครับว่า 16:30 น.ที่ผ่านมาเกิดเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นในพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวรอเช็คกันต่อนะครับแล้วก็ตามไปดูกันต่อในช่วงทันข่าวค่ำเราอยู่กันยาวๆจนถึง 2 ทุ่มคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นเพราะว่าที่จังหวัดตราดนาวิกโยธินเขาบอกว่าเขมรสิ้นสภาพไปแล้วแล้วอยู่ๆเสียงปืนมันกลับมาดังวันนี้ได้อย่างไรอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ ก็ยืนยันนะครับว่ามีผบ.หน่วย BHQ แล้วก็กองกำลัง BBQ ของเขมรที่เดินทางมาโดยรถยนต์หรู 4-5 คันถูกโดรนทิ้งระเบิดคือทุกวันนี้เรานำเสนอข่าวบอกแต่ว่าเขมรเนี่ยมันโดนมันเยอะผมพูดจริงนะของไทยก็เยอะนะครับนะ คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อน before กับ after นี่เห็นรถ5คันไหมของผบ. BBQ อ่ะ BHQ อ่ะนะตุ้ม ตุ้ม หายเลย ผมถามคุณผู้ชมตรงนี้กี่ศพอ่ะ คือมันนับไม่ได้ แต่ถ้าจะให้ประมาณการเอาแบบผมเนี่ยนะก็ต้องหลักสิบอ่ะ เนี่ยตรงนี้ต้องเป็นหลักสิบ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเห็นหรือยังเวลาเรานำเสนอข่าวบอกว่าทหารไทยเสียชีวิตอย่างนี้พอเรามาดูทางฝั่งกัมพูชาโอ้โหมันมากมายมหาศาลไม่นับไม่ได้เลยนะครับเรามาดูเนี่ยฮะธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือดินแดนจังหวัดตราด กองทัพเรือก็ย้ำแล้วนะว่าจัดการเผด็จศึกสิ้นสภาพได้แล้วแต่ตอนนี้มันยิงกันอยู่เนี่ย ได้อย่างไรนี่ฮะมีคลิป แล้วปฏิบัติการของนาวิกโยธินกองทัพเรือที่มีการเอามาเผยแพร่เนี่ยนะโอ้โหต้องบอกว่าเฉียบขาดดุดันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งสิ้น นี่ฮะ ดูครับดูปฏิบัติการครับอันนี้คือทำงานเสร็จแล้วนะ ค่อยเอามาให้คนไทยดูทีหลังว่านาวิกที่พูดถึงกันเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ดูฮะ เป็นไง สุดๆทหารไทยครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นวันนี้ที่บ้านสามหลังจังหวัดตราดนะครับมีการเก็บกู้คลังทุ่นระเบิดครับที่เขมรมันลอบกัดไทยอีกแล้วเอามาดัดแปลงจากทุ่นระเบิดดักรถถังจำนวน16ลูกนะครับเห็นไหมฮะ คือพอยึดได้ปุ๊บเราต้องเข้าใจทหารนะครับไม่ใช่ว่ายึดปุ๊บล้อมรั้วเลยโอ้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องกู้ทุ่นระเบิดก่อนเพราะเขมรเนี่ยมันรบสกปรก มันเป็นกองโจร ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าระเบิดของเขมรเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุตรงไหน มันมีเป็นพันเป็นหมื่นลูกนะครับเนี่ยคุณผู้ชม เก็บกู้ยังไงก็ไม่หวาดไม่ไหวไม่หมดสักทีหนึ่งนะครับส่วนประชาชนที่บอกว่าอยากให้กองทัพเรือไปต่อไปยึดเกาะกงเกาะยอวันนี้พลเรือเอกธดาวุฒิทัศน์พิทักษ์กุลเสนาธิการทหารเรือท่านยืนยันนะครับว่าปฏิบัติการของกองทัพเรือไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะไปยึดเกาะกงหรือว่าเกาะยอนะครับแต่จะปฏิบัติการอะไรก็ตามที่เป็นภัยคุกคามต่อกำลังพลแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จะต้องถูกทำลายให้หมดเรายึดหลักเช่นนี้นะฮะคุณผู้ชม นี่ ผมแถมปิดท้ายให้แล้วกันนะฮะมีสองข่าวก็คือวันนี้ในเวทีการประชุม หุ้นส่วนระดับโลกเพื่อการต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ ชาติสมาชิกได้แถลงการร่วมกรุงเทพร่วมกันแล้วนะครับว่าจะจับมือกันต่อต้านการหลอกลวงออนไลน์ยกความร่วมมือเป็นภารกิจระดับโลกครับโดยมีไทยเนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่จะปราบปรามก็ชัดเจนนะฮะว่าตอนนี้เราลบไปแล้วก็การปราบปรามสแกมเมอร์ก็ดำเนินการไปควบคู่ไปทุกมิติ นะ อันนี้ทุกมิติจริงๆครับ รอบนี้เนี่ยไทยเตรียมตัวมาโอ้โหต้องใช้คำว่าค่อนข้างดีเลยครับหรือวันนี้นี่ครับหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนครับก็เดินทางเข้ามาหารือกับกองทัพบกของประเทศไทยโดยจีนได้พูดอย่างชัดเจนเลยนะครับฟังดีๆนะฮุนเซนรัฐบาลเขมรมีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติโอ้โหนี่คือประเทศแห่งการหลอกลวงประเทศสแกมเมอร์ ที่นานาชาติยืนยันด้วยหลักฐานทุกอย่างแล้วก็ให้การสนับสนุนไทยนะครับในการกวาดล้างพวกแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาให้สิ้นซากอีกด้วยครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าทันข่าวค่ำเนชั่นยังมีสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาให้ติดตามอีกเยอะเลยนะครับและเราจะออกสตาร์ทกันที่ความวุ่นวายมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับตามศูนย์พักพิงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากหลายคนถูกเจ้าหนี้ตามทวงเงินวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ